ค่ะ
เดี๋ยวพาไปกินทุเรียน GI ที่ปราจีนบุรีเขาทำเงินเนี่ยนะครับวันละหลักแสนนะคุณ
โห
โอ้ยังขายดีไม่แผ่วเลยนะเกษตรกรยิ้มกันเลยอะครับทุเรียนหมอนทองพูใหญ่ๆเนื้อแห้งหอมหวานมันแบบนี้ฮะแกะแล้วก็พร้อมทานได้ทันที
อืม ค่ะ
เป็นทุเรียน GI นะฮะจากสวนของลุงเกษมนั่นเองแป้งดูสิเนื้อเหมือนทุเรียนชะนีไข่เลยอะเหมือนมากเลยนะ
นี่ไง ใช่ใช่เนาะ
ครับกำลังดีเลยนะขายกิโลละ500 บาทลูกค้าแวะมาอุดหนุนที่ร้านกันตั้งอยู่ริมถนนสายสุวินทวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีอย่างไม่ขาดสายฮะในตอนนี้
ใช่เลยค่ะคุณกฤษณานะคะลูกสาวลุงเกษมบอกว่าผลไม้ในสวนเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะไม่ได้มีแค่ทุเรียนอย่างเดียวนะคะมีมังคุดลองกองเงาะนะโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะแต่ที่ขายดีที่สุดให้ทายคืออะไร
อะไรอ่ะ
ทุเรียนหมอนทองใช่หมอนทองที่ร้านนี้เขาขายดีสุดเลยลูกค้านะคะมีทั้งซื้อเป็นลูกแล้วก็กิโลละ230และแบบแกะเลือกซื้อกันไปนะ
ชุนชะนีหมอนทอง จ้ะ
ขายทั้งปีกแล้วก็ส่งนะคะมีร้านที่ตลาดอตก.รับไปนอกจากนี้ก็ยังส่งไปขายที่เยอรมันอีกด้วยไปไกลแล้วรวมๆแล้วช่วงนี้นะคะมีรายได้มากกว่าวันละ 250,000 บาทค่ะ
คุณพระ
โอ้โห คุณพระ ช่วย
250,000ต่อวัน
ใช่
ทำยังไงกันดี
ใช่ใช่
อิจฉาลุงจังเลยดีไม่ได้อิจฉาดีกว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจพลอยโมทนาบุญกับลุงไปด้วยเลยดีจัง
โอ้โห อยากกินอ่ะ จริงค่ะบินไปไกลเลยทุเรียน
ไปไกลด้วยไปเยอรมันนั่นแน่
เยอรมันเลยอ่ะ
นะเมื่อกี้นี่เราไม่ได้ย้อมสีเนาะไอ้พลูนั่นน่ะ
ใช่
สีหมอนทองเราบางทีแล้วเราหายากมากๆเลยนะถ้าเป็นสีแบบนี้คือ
เออ
ใช่
ใช่ใช่
นะน่าจะเป็นที่เป็นพูอะฮะที่มันเป็นแบบนั้นน่ะเนื้อทุเรียนมันนะสีมันสวยๆนะคุณ
เออ ค่ะ สวย
สีมันเรียกว่าเนี่ยเป็นทุเรียนแบบเมื่อก่อนเลยนะ
เห็นสีแล้วน่ากินอ่ะแบบอยากกินอ่ะอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับ เนาะเอา500ก็กิน
ที่บ้านยังมีปะ
มี ใจเย็นๆก่อนลูกมีที่บ้านยังอยู่ได้
ที่บ้าน โอ้อยากกินอ่ะ ใจนะคะ
เกาะนาคเมืองบาดาลนะฮะที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นแบบนี้ฮะสวยงามมากๆเลยครับ
สวยมาก สวยมาก
เดี๋ยววันหยุดนี้นะใครว่างๆนะครับไปได้เลยนะฮะที่นี่พญานาคยิ้มก็คือจุดเด่นของพญานาคในเกาะนาคเมืองบาดาลที่วัดไตรสามัคคีอำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับที่ตั้งใจสร้างขึ้นให้แตกต่างจากที่อื่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พระอาจารย์สมเกียรติธรรมโคตนะฮะประธานจัดสร้างวัดไตรสามัคคีบอกว่า เปลี่ยนผืนนากว่า1ไร่ให้เป็นเกาะนาคเมืองบาดาลตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังชาวบ้านเนี่ยมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแล้วสมหวังก็เลยร่วมกันบริจาคเงินให้จึงพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและก็ศูนย์การเรียนรู้ด้านพระพุทธศาสนาครับ
โอ้ ใช่ค่ะสำหรับพญานาคในเมืองบาดาลแห่งนี้นะคะมีทั้งหมด15ตน9ตระกูลนะคะจุดเด่นของพญานาคที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือพญานาคยิ้มเพราะต้องการให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยไม่หวาดกลัวพญานาคนั่นเองส่วนน้ำในเกาะบาดาลแห่งนี้นะคะก็จะเป็นสีมรกตแต่งเติมด้วยไอควันให้ดูสวยงามพุทธศาสนิกชนนะคะที่สนใจ ไปไหว้พระทำบุญและขอพรกันได้เลยนะคะ ที่เกาะนาคเมืองบาดาล วัดไตรสามัคคี เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะวิสวยมากอลังการมากจริงๆสวยมาก
ไม่ได้สร้างกันเกิดขึ้นง่ายๆนะครับในตอนนี้นะครับผมได้คุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสหลายๆวัดนะคะท่านบอกว่าเวลาที่จะสร้างพญานาคแต่ละตนเนี่ยรูปปั้นเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืม
ถ้าเขาไม่ให้สร้างก็ไม่เสร็จนะยังไงก็สร้างไม่ได้ปั้นไม่ได้แต่วัดไหนนะครับที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ยนะครับเขาอนุญาตปั๊บเนี่ยขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาแบบนาคขึ้นร้อยๆตัวยังขึ้นได้เยอะเลยอะ
อืม ใช่ ขึ้นมาเลย เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ลองไปไหว้ขอพรกันดูนะคุณพ่อคุณแม่ครับ
ค่ะ